พีมครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสาขาแพทยศาสตร์บัณฑิตครับ ผมเข้ามาตอน รอบสามนะเป็นรอบกสพทคือตอนเตรียมสอบเนี่ยก็จริงๆแล้วอะเพิ่งมาเตรียมดุเดือดตอนประมาณม.6 ก็ตอนเตรียมเนี่ยแบ่งเวลา2ช่วงใหญ่ๆก็คือช่วงเทอม1กับเทอม2นะครับช่วงเทอม1เป็นช่วงของแบบการเก็บเนื้อหามันจะแบบสำคัญกับเกี่ยวกับการแบบแบ่งเวลาดูว่ามีกี่วิชาต้องสอบมีกี่เดือนที่เหลืออะไรเงี้ยครับช่วงแบบเทอมแรกมันก็จะเป็นในแนวนั้นแต่ว่าช่วงของเทอม2เนี่ยมันจะเป็นช่วงการตะลุยโจทย์ยาวๆแต่ว่าอันนี้หลักสำคัญคืออันนี้ก็คือแบบใครจะเอาไปลองเตรียมก็ได้นะครับหลักสำคัญของการตะลุยข้อสอบก็คือเราจะต้องทำให้1สัปดาห์เราตะลุยครบทุกวิชาเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราแบบลุยแบบเดือนนึง1วิชาอย่างเงี้ยพอถ้าเกิดว่าเราตะลุยวิชาสุดท้ายเนี่ยเราจะลืมวิชาแรกอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับเพราะฉะนั้นเราแก้ปัญหาโดยการแบบทำให้มันสม่ำเสมอทุกสัปดาห์เราจะต้องผ่านวิชานั้นไปครับผม ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่เอาเหตุผลว่าทำไมถึงเรียนหมอทำไมถึงเข้าศิริราชอันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวแบบว่าตอนแรกเนี่ยตอนที่อยู่ม.ปลายเรารู้สึกว่าแบบเรามองศิริราชเรามองเห็นว่าแบบมีรุ่นพี่อีก130รุ่นเรามองเห็นพวกเขาเป็นเหมือนภาพขาวดำสีจางอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วแบบถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราแบบได้มาเป็นส่วนร่วมของแบบความยาวนานเนี้ยอีก50ปีข้างหน้าเราก็จะกลายเป็นภาพขาวดำสีจางแบบที่อาจจะมีรุ่นน้องแบบเราแบบมามองพี่คนนี้แม่งแบบกลายเป็นภาพที่ทำให้เราอยากจะมาเข้าศิริราชเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามาอยู่ศิริราชก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างงี้ครับผม ด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบ มันเป็นโควิดอะเนาะมันช่วงนี้มันก็จะแบบเรียนออนไลน์หมอก็ไม่เว้นเนาะว่าแบบต้องเรียนออนไลน์ไม่ได้ onsite อะไรเงี้ยก็จะเหมือนกับมิตรเลยว่าแบบ มาแบบมาอยู่หอก็ไม่ได้เจอเพื่อนเลยอะไรเงี้ยเพราะเพื่อนมันก็แบบหมอส่วนมากเขาจะชอบไปอยู่หอนอกกันแต่วันนี้เราอยู่หอในแล้วหมอส่วนใหญ่ก็แบบชอบไปอยู่บ้านกันด้วยอะไรพวกนี้ได้เจอเพื่อนหลายคณะที่ไม่ใช่คณะตัวเอง <laughs> ก็สนุกดีเหมือนกันแบบว่าเป็นอรรถรสของแบบชีวิตปีหนึ่งก่อนที่เราจะแยกเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ครับผม
ค่ะได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆเพราะว่าปีหนึ่งอ่ะทุกคณะ ต้องมาเรียนที่ศาลายาก่อน รวมกันก่อนแล้วก็แยกกัน อืมค่ะ
อืม
ถ้าจะแนะนำน้องๆว่าแบบปีหนึ่งให้อยู่หอในหรือหอนอกดีอยากจะแนะนำน้องๆว่ายังไงกันบ้าง
สำหรับเราแบบว่าถ้าเกิดว่าแบบเรื่องตัดสินใจระหว่างหอในกับหอนอกอะตัดสินใจจากเรื่องของการเดินทางมากกว่าหอนอกมันอยู่ไกลอะเนาะแต่ว่าบางที่เขาก็มีรถให้อะนะอย่างยูนิลอฟหรือว่าบัณฑิตอะไรเงี้ยเขาก็จะมีรถตู้คอยแบบสัญจรให้แต่ว่าถ้าเกิดไม่มองเรื่องของการสัญจรมันก็จะมีเรื่องของ ห้องนอนเป็นแบบของหอในเราจะเป็นห้องพัดลมทั้งหมดใช่ไหมอืม
ใช่
ถ้าเกิดว่ารับพัดลมไม่ได้ก็ต้องไปหอนอก
แต่ว่าก็มีคอนโดดีมีห้องแอร์
<laughs> อืมใช่
แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่านิดนึง
ใช่
แต่หอในก็เย็นอยู่นะติดช่วงอากาศร้อนก็จะร้อนไปนิดนึง
ค่ะแต่หน้าหนาวอากาศดีมาก
อืม
ใช่
สุดยอด
จริงจริง ก็เหมือนหมอเรียนเหมือนกับคนอื่นๆเลยนะมันแบบมีวิชาแลบเหมือนกันแล้ว
แต่มีอนาโตมี
anatomy เอาไว้เรียนปีสอง
อ๋อ
ปีหนึ่งจะเหมือนกันแทบจะหมดเลยฟิสิกส์เคมีชีวะก็เรียนเหมือนกัน
อืมแบบเหมือนเรียนพื้นฐาน
มาปรับหมดเลย
อืมใช่คือตอนปีหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบมันจะเป็นปีที่แบบเอางี้ดีกว่านักศึกษาแพทย์ส่วนใหญ่มักจะพูดว่าแบบมันเป็นปี chill เพราะว่าแบบมันยังไม่ลงเนื้อหาแพทย์แต่ว่าทางคณะเนี่ยเขา ที่เขาแบบจัดหลักสูตรแบบเนี้ยเพราะว่าเขามองว่ามันไอ้พื้นฐานพวกเนี้ยมันจะได้ใช้ทีตอนไปต่อเฉพาะทางอย่างของปีหนึ่งของหมอเนี่ยที่คิดว่าหนักที่สุดน่าจะเป็นวิชาเคมีอินทรีย์ซึ่งอันเนี้ยมันจะไปใช้ต่อเฉพาะทางสำหรับด้านเภสัชศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องใช้ในแบบส่วนลึกๆของหมอเนี่ยมันจะเรียน6ปีเนาะมันจะถูกแบ่งเป็น2ช่วงใหญ่ๆอย่างที่รู้กันก็คือช่วง3ปีแรกเนี่ยเราเรียกกันว่าชั้น pre-clinic ช่วง3ปีหลังก็คือปี4ถึงปี6เนี่ยเรียกว่าชั้นคลินิก pre-clinic เนี่ยมันจะเป็นการเรียนแบบว่าเหมือนเรียนเลคเชอร์เรียนเป็นเนื้อหาเรียนวิทยาศาสตร์พวกแบบอะไรบ้างแบบanatomy gross อาจารย์ใหญ่ก็อยู่ในชั้น3ปีแรกเหมือนกัน histology ก็คือแบบเรียนว่าแบบเซลล์ในแต่ละส่วนของร่างกายในภาวะปกติเป็นอย่างไรเช่นเซลล์ตับหน้าตาปกติเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือชั้น pre-clinic ส่วนในชั้นคลินิกเนี่ยก็คือชั้นที่เราจะได้ไปขึ้นวอร์ดไปขึ้นหอผู้ป่วยเจอผู้ป่วยแล้วก็จะเรียนพวกแบบวิธีการวินิจฉัยวิธีการแจ้งข่าวร้ายกับผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยมันมีนี่ด้วยแบบอันนี้ฟังแบบรุ่นพี่ของจุฬาเขาเล่ามาเขาบอกว่า ไอวิชาเนี้ยมันแบบมันจริงจังถึงขนาดแบบว่าให้คนมาแสดงครับตอนสอบจะมีคนมาแสดงคนเนี้ยเป็นญาติผู้ป่วยมะเร็งแล้วพอเราจะแจ้งข่าวร้ายว่าเป็นมะเร็งปุ๊บคนนี้เขาก็โวยวายขึ้นมาแบบเราต้องทำยังไงอะไรเงี้ยมันจะเป็นสถานการณ์เหมือนแบบเหมือนเล่นละครเลยประมาณนั้น ก็หมอเนี่ยจริงๆแล้วมันบางคนเข้าใจว่าแบบเรียนหมอจบไปมันก็ต้องทำงานในโรงพยาบาลเป็นหมอสิอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะมีหลายคนที่แบบจบบัณฑิตแพทย์ไปแต่ว่าไปทำอย่างอื่นเช่นเล่นหุ้นก็มีนะเป็นแพทย์นักวิจัยก็มีไปเป็นอาจารย์ไปเป็นตัวแทนจำหน่ายในบริษัทการแพทย์อะไรพวกเนี้ยก็ได้เหมือนกันทางเลือกค่อนข้างเยอะหลายคนตอนแบบรู้สึกแบบหมดไฟตอนปี5อะไรเงี้ยอีกไม่กี่ปีจะจบแหละเขาก็แบบบางคนเขาก็ฝืนเรียนต่อแล้วจบอาวุธค่อยไปหาโอกาสในภายภาคหน้าแบบจบปุ๊บก็ไม่ไปทำงานโรงพยาบาลแต่ว่าแบบแค่อาวุธเฉยๆก็มี บางคนน่ะกังวลเนาะว่าแบบหมอเนี่ยมันแบบทำงานชีวิตมันจะหนักไหมอะไรอย่างนี้เรียนก็หนักอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามองในแง่มุมหนึ่งหมอมันแบบทำงานหนักก็จริงแต่หมอก็เป็นมนุษย์อะยังไงเขามันก็ต้องมีเวลาที่มันเป็นที่เรียกว่ามนุษย์ใช้ชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่คน
เก็บกด เก็บ
<laughs> แล้วแต่คน
แต่ปีหนึ่งดูว่างมากเลย
เออใช่พี่หนึ่งมันจะสบายสบายแล้วสำหรับแบบตอนสอบอย่างเงี้ยพี่เข้าใจว่าแบบสำหรับน้องอะนะตอนสอบอะมันค่อนข้างจะกดดันมากๆพี่ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่แทบจะสติแตกเลยตอนแบบใกล้ถึงสัปดาห์สอบอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอยากให้มองว่าจริงๆแล้วการสอบอะอย่าไปมองว่ามันคือการแบบการพิสูจน์ว่าเราเหมาะสมที่จะเป็นแพทย์ให้มองว่ามันคือคอร์สอบรมคอร์สหนึ่งวันนี้เราไม่เหมาะสมแต่หลังจากที่เราสอบเสร็จอะเราคือคนที่เหมาะสมจะเป็นแพทย์ การสอบมันคือการพัฒนาหลายอย่างใจความรู้ความให้ตัวเองแบบรู้ว่าเรียนยังไงถึงจะเหมาะกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ให้มองอย่างนี้เวลาแบบสอบแอดอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่ครับ
โอเคบ๊ายบายให้กล้อง
บ๊ายบายเย้
บ๊ายบายครับ
ทุกคน